เมื่อวานเป็นงานวันแรกของ Thailand Focus ซึ่งก็มีผมเล่าให้ฟังก็เนี่ย บางท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ว่างาน Thailand Focus คืออะไรนะฮะงาน Thailand Focus เนี่ยเป็นงานที่ตลาดหลักทรัพย์เขาจัดก็เชิญบริษัทเข้ามาแล้วก็จะมีงานสัมมนาเนี่ยฮะแล้วก็หลักๆเนี่ยคือเขาจะ target เขาจะ ให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามารับฟัง
ครับแล้วสถาบันก็มีด้วยไหมครับพี่
ใช่สถาบันไทยด้วยแต่จริงๆอ่ะคือหลักๆเนี่ยก็คือเขาจะเชิญบริษัทจดทะเบียนมาแล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยมาเจอบริษัทจดทะเบียนซึ่งนักลงทุนสถาบันไทยเนี่ยบางทีเขาก็เจอบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยบางทีอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอบ่อยเท่ากับนักลงทุนไทยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจัดมา1ปีให้บริษัททั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในโรงแรมเดียวกัน นักลงทุนต่างชาติก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็แบบอ่ะฉันอยากฟังบริษัทนี้ออกจากบริษัทนี้ปุ๊บก็ไปฟังบริษัทนี้เลยเพราะฉะนั้นงานเนี่ยมันจะ3วันแต่งานวันแรกเนี่ยจะเป็นสัมมนาซะเยอะวัน2วัน3เนี่ยจะเป็นงานเจอบริษัทแล้วก็บางทีก็อาจจะแบบไปเจอ ไป site visit ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นพอมาอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนักลงทุนต่างชาติบินมาไทย3วันเนี่ยมันเหมือนได้เจอบริษัท อ่ะสมมติมีบริษัท100บริษัทถ้าเกิดคุณเจอไหว100บริษัทก็เจอได้100บริษัทนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เจอวันละแบบ 6-7 บริษัทเนี้ยฮะเลือกเฉพาะบริษัทที่เขาสนใจฮะเพราะฉะนั้นก็มาไทย3วันได้เจอบริษัทเป็น10 บริษัทเนี่ยมันก็คุ้มเพราะฉะนั้นงาน Thailand Focus เนี่ยจะเป็นงานที่จัดประจำทุกปีแล้วก็ทุกปีเนี่ยจะมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในไทยเนี่ย รวมกันเยอะทุกปีนะฮะปีนี้มีนักลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณ200ท่านนะที่ลงชื่อเข้ามาทั้งไทยทั้งเทศแล้วก็มาจากสถาบันการเงินทั้งหมด96แห่งนะฮะถ้าเทียบกับปีแล้วก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะปีแล้วเนี่ยมีแค่161ท่านจาก76แห่งซึ่งแต่จริงปีแล้วมันเป็นเรื่องโควิดด้วยระดับหนึ่งคนแบบยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะฮะ200ท่านเนี่ยก็อาจจะดูดีขึ้นกับปีที่แล้วแต่ก็ถ้าเทียบกับปีปกติเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้เยอะ
ครับ
กลับมา full steam นะฮะแต่ส่วนหนึ่งก็ผมเข้าใจด้วยเป็นเพราะว่าพอโลกหลังโควิดเนี่ยมัน
เป็นดูออนไลน์
มี ใช่มันดูออนไลน์ได้อะไรได้เงี้ยฮะมันก็เลยทำให้คนไม่จำเป็นจะต้องแบบเข้ามา physical มากนักนะฮะแต่ผม เมื่อวานก็ เจอก็หลายท่านนะฮะพวกกองใหญ่ๆเงี้ยก็ยังกลับมาเมืองไทยอยู่แล้วก็ยังสนใจกับบริษัทไทยอยู่นะครับ ก็รูปที่อันนี้เป็นงานเปิดงานนะฮะก็มี คนจัดงานแล้วก็จากฝั่งตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ประธานตลาดหลักทรัพย์นะฮะดร.ประสานก็เป็นอดีตผู้ว่าก็มากล่าวเปิดงานให้นะฮะแล้วก็รูปขวาสุดก็คือพี่โจครับเป็นผู้บริหารจากทิสโก้ก็เป็นตัวแทนไปร่วมเปิดงานเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเล่า ให้ฟังว่า <coughs> ผมไปตัว moderate งานด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างฮะแต่ก่อนอื่นตอนเช้าเนี่ยฮะมีผู้ว่าธปท.เข้ามากล่าวปาฐกถา ผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่าผู้ว่าธปท.ก็เข้ามากล่าวปาฐกถาเนี่ยเขาก็ยังชี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังมีความท้าทายหลายอย่าง อย่างแรกก็คือเรื่อง การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันยังช้าอยู่ ผมไม่แน่ใจพี่ <coughs> บนชัยคงอัปเดตได้ฟังแล้วแหละเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตัวเลข GDP ของเราเนี่ยออกมาก็ค่อนข้างแย่กว่าที่คาด แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งได้ล่าช้าอะไรเงี้ยฮะ ความเชื่อมั่นในการบริโภคเนี่ยมันก็เลยน้อยลงแต่ ดร.เศรษฐพุฒิคิดว่าเดี๋ยวพอมีรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยปัญหาพวกนี้มันก็จะคลี่คลายมากขึ้นอีกอันหนึ่งที่เขาชี้เป็นประเด็นก็ยังเป็นแมสเสจเดิมที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วก็คือเรื่องเงินเฟ้อฮะเขาคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยต้องดูอนาคตมากกว่าที่จะดูอดีตแล้วก็ถ้าดูอนาคตเนี่ยเขาคิดว่าแรงกดดันเงินเฟ้อยังมีอยู่โดยเฉพาะยิ่งจากรัฐบาลใหม่ก็ตอนนี้ทุกคนพูดถึงใช่ไหมฮะเรื่องเงิน10,000 บาทดิจิตอลอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดมาตรการนี้มันออกมาจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันคงจะเร่งขึ้นแหละเพราะนึกสภาพว่าอยู่ทุกคนมีเงินเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
10,000 บาทแล้วมาไล่ซื้อสินค้ากันนะราคาสินค้าก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อก็อาจจะยังมีอยู่ดังนั้น implication ของมันก็คือ ผมคิดว่าณตรงนี้อาจจะยังไม่ปิดโอกาสสัก 100% ทีเดียวนะฮะที่แบงก์ชาติอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าถามผมตอนนี้ผมคิดว่ายังอยู่ในช่วงแบบ 50-50 นะครั้งต่อไปอาจจะแค่แบบ หยุดไว้ก่อนรอดูก่อนว่าเงินเฟ้อมันจะเป็นยังไงรัฐบาลใหม่จะทำไอ้10,000
ครับ
บาทจริงหรือเปล่านะฮะแล้วเกิดถ้าทำจริงแล้วก็เงินเฟ้อมันดูจะเร่งขึ้นจริงเนี่ยก็อาจจะมีเป็นไปได้ครั้งนะว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่ง
อย่างนี้ก็คือกลุ่มแบงก์ก็ยังน่าสนใจอยู่
ก็ยังน่าสนใจอยู่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าไตรมาส 3เนี่ยงบน่าจะออกมาโอเคเพราะว่าอย่างน้อยไตรมาส 3ขึ้นไปรอบนึงละงบไตรมาส 3ที่จะออกมาตอนไตรมาส 4เนี่ยก็น่าจะยังโอเคอยู่แล้วก็ถ้าขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งไตรมาส 4ก็อาจจะยังโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแบงก์ปีนี้ก็อย่างน้อยไตรมาส
ครับ
3ก็ยังถือได้ฮะเดี๋ยวรอดูก็ถือล้อไปตามดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยฮะ อย่างไรก็ตามเมื่อวานผู้ว่าแบงก์ชาติก็ยังเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอาจจะต้องจัดการเรื่องหนี้ครัวเรือนซึ่งเขาก็ออกมาตรการมาหลายอย่างที่จะมาช่วยลดหนี้ครัวเรือนนะฮะซึ่งอันเนี้ย ขาหนึ่งแบงก์ก็ positive จากเรื่องดอกเบี้ยแต่อีกขาหนึ่งเนี่ยแบงก์ก็จะ negative จากเรื่องหนี้ครัวเรือนที่แบงก์ชาติต้องจัดการนะคือพูดง่ายๆจากการหนี้ครัวเรือนทำยังไงให้หนี้ครัวเรือนลดลง สถาบันการเงินเนี่ยก็ต้องปล่อยกู้น้อยลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสินเชื่อของสถาบันการเงินเนี่ยก็อาจจะโตได้ไม่เยอะเท่าไหร่จริงๆช่วงไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ยโตแค่ 0.7% ถือว่าเป็นอัตราการโตที่ต่ำที่สุดในรอบแบบ 10-20 ปีเลยนะฮะ แล้วมองไปข้างหน้าผมคิดว่าสินเชื่ออาจจะยังโตช้าอยู่เช่นกันฮะ
ครับแต่เรื่องหนี้ครัวเรือนก็คือจะกระทบกับแบงค์ที่ปล่อยให้กับรายย่อยครัวเรือนแต่ถ้าแบงค์ที่มีพอร์ตเป็น
ครัวเรือน ใช่
corporate เป็นบริษัทก็กระทบน้อยใช่ไหมครับ
ก็อาจจะไปไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่แต่เผอิญว่า corporate บริษัทเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาไปกู้ในตลาดบอนด์ซะเยอะ เมื่อวันซืนแบงก์ชาติก็มีตัวเลขให้ดูเหมือนกันนะเขามาแถลงผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ไตรมาส 2เนี่ยฮะก็หนึ่งในรูปที่เขาโชว์สม่ำเสมอเลยก็คือเรื่องสินเชื่อของแบงก์เนี่ยมันลงเรื่อยๆแต่สินเชื่อของบอนด์เนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อ๋อก็คือคนกลับมา
ใช่ <coughs> คน
issue bond แล้วก็ขายได้ด้วยใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ก็คือออกหุ้นกู้เนี่ยคือพอดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยออกหุ้นกู้เนี่ยในแง่บริษัทเนี่ยมันดีกว่าเพราะว่า มัน fix ดอกเบี้ยว่าไม่ว่าจะแบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยไปเท่าไหร่ก็แต่ฉันออกหุ้นกู้ได้ดอกเบี้ยเท่านี้ฉันก็จะอยู่ดอกเบี้ยเท่านี้ไปเรื่อยๆไม่ปรับเพิ่มขึ้นตาม
ครับ
ดอกเบี้ยนโยบายที่มันปรับเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น ตลาดบอนด์เนี่ยมันก็เลยมาดึงส่วนแบ่งการตลาดของสินเชื่อในของภาคธุรกิจไปจากสถาบันการเงินนะครับเพราะฉะนั้น สินเชื่อเนี่ยก็อาจจะโตได้ไม่เยอะเท่าไหร่มองไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็พอผู้ว่าแบงค์ชาติเมื่อวานผู้ว่าแบงค์ชาติท่านไม่ได้มาเองก็มี record วิดีโอเข้ามาเล่าให้ฟังแทนนะฮะแล้วก็สัมมนาแรกจะเป็นสัมมนาของคนที่อยู่ในแวดวงตลาดทุนเนี่ยฮะเขาก็ยังคิดว่า คนที่เข้ามาสมัครก็มี3ท่านก็หลักๆก็เป็นดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลนะซึ่งเป็น กรรมการผู้จัดการของธนาคารกรุงเทพแล้วก็เป็น ของเฟดโก้เป็นตัวแทนจากเฟดโก้นะฮะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆเขาเล่าให้ฟังว่าภูมิภาคอาเซียนเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยก็ยังน่าสนใจอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เหมือนทุกคนในแง่ long term นะคนก็จะ pro จีน pro อินเดียใช่ไหมฮะผมก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องอินเดียเหมือนกันและกองทุนที่เราเคยเอามาเล่าให้ฟังเรื่องอินเดียเหมือนกันเขาคิดว่าพอเศรษฐกิจสองประเทศนี้มันโตเนี่ยไงไทยก็อาเซียนเนี่ยก็ควรโตตามมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ในแง่ประเทศไทยก็ดูน่าสนใจอยู่แต่ก็ยังมีความท้าทายก็คือประเด็นที่เราพูดกันนี่แหละเรื่องความเสี่ยงเรื่องการเมืองเรื่องนโยบายเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอะไรเงี้ยฮะแต่มองไปข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นก็น่าจะ มีความหวังมากขึ้นนะฮะกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยก็ มีความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจอาจจะ มากกว่ารัฐบาลเก่าแล้วก็อาจจะช่วยให้ เศรษฐกิจเนี่ยมันโตได้ขยายตัวได้ดีขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบเชิงบวกกับตลาดหุ้นไทยโดยรวมด้วย
ครับอีก point หนึ่งที่ของดร.กอบศักดิ์ที่ไปฟังแล้วก็น่าสนใจก็คือเขาบอกว่า ในตลาดหุ้นไทยครับผมก็คือจะมีการไปลงทุนในกลุ่มอาเซียนเยอะนะครับผมเทียบกับอย่างอินโดอย่างเวียดนามเขาจะไม่ค่อยลงเพราะว่า
อืม อืม
หญ้าในประเทศเขาอ่ะเขียวอยู่แล้วก็เลยไม่ออกไปนะ
อ่ะ ใช่แต่ยาตายเลย
แต่ของเราหญ้าไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ นะครับ
ไม่อยากจะบอกว่าเกี่ยวเลยบอกว่าจะตายเลยนะบางคน
ครับก็เลยต้องไปหา growth จากต่างประเทศนะครับแต่ว่าดร.กอบศักดิ์ก็มองว่าระยะยาวเนี่ยมันก็อาจจะดีก็ได้นะครับผมถ้าการลงทุนมัน
อืม ฮะ
work อะไรแบบนี้แปลว่าน่าสนใจเหมือนกัน
เอาจริงไม่ต้องอะไรมากครับองค์กรที่ดร.กษัตริย์ทำงานอยู่ก็คือธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ไปลงทุนในเพอร์มาตาที่อินโดซึ่งก็ได้ผลตอบรับในเชิงบวกเหมือนกันก็คืออินโดเนี่ยเศรษฐกิจมันดีกว่าประเทศไทย
ครับ
คือถ้าเกิดสินเชื่อที่ผ่านมาเนี่ย ของไตรมาส 2ของธนาคารกรุงเทพฮะสินเชื่อในประเทศเนี่ยแทบไม่โตเลยแต่สินเชื่ออินโดเนี่ยโตได้ดี แล้วอันเนี้ยมันก็สะท้อนภาพว่าเขาอาจจะคิดถูกตอนก่อนโควิดที่เขาไปลงทุนในเพอร์มาตาที่อินโดนีเซีย เพราะถ้าวันนั้นไม่ทำแบบนี้นะ วันนี้ก็คือสินเชื่อคงแบบไม่ได้โตเลย แล้วก็คงเศรษฐกิจตัวบริษัทอาจจะไม่ค่อยมี growth เท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นจริงๆไทยก็ยังมีหวังอยู่แหละ ยังไม่ได้ดูแบบแย่ขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็พอจบสัมมนาดรกอศักดิ์ก็เป็นอีกสัมมนาหนึ่งนะฮะที่เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่อง tourism ซึ่ง session นี้ผมเป็น moderator ให้กับผู้แทนจาก AOT BDMS แล้วก็ผู้แทนจากภาครัฐก็คือกลุ่ม DASTA นะฮะมาแชร์มุมมองเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ผมเข้าใจว่าทีมงานเรามีทำคลิปให้ดูสั้นๆนะฮะลองไปดู ที่ผม moderate เมื่อวานนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
With Head of Institutional Research, Tisco Securities, Mr. Thanawat Runbantherng, will be the moderator for this session.
In the past 10 years, of course, tourism has been one of the best performers in terms of economic contribution to the economic growth of Thailand. But next, what's next? Thailand can rely on tourism for the next 5 years, 10 years from now? That's a key question <coughs> that I think everyone are interested in right now. Thailand, to recap the importance of Thai tourism sector, we have only like 15 tourists coming to Thailand during after post global financial crisis, and this number has been increasing to almost 40 million people before COVID, before we were hurt from the COVID. Now we are recovering back to 40 million in probably next year. This year, year to date, we have already 15 million people coming to Thailand. Next year, probably going back to almost 40. อ่ะ
ครับ
มีแต่ของพี่คนเดียวเลยเหรอพี่ตอนแรกพี่เข้าใจว่ามีของท่านอื่นด้วยนะฮะโอเคแต่ก็เดี๋ยวท่านอื่นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันคือเมื่อวานเนี่ย หลักๆเนี่ยคำถามที่ผมโยนไปในวงสัมมนาเนี่ยก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวแรงขับเคลื่อนหลักให้กับเศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวเนี่ยโตจาก 15 ล้านคนหลัง global financial crisis คือปี 2008-2009 นะฮะมาอยู่ที่ 40 ล้านคนก่อนโควิดซึ่งธุรกิจเนี้ยทำรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยจากเดิมแค่ประมาณสัก5 แสนล้านเนี่ยกลายเป็นแบบเกือบ3 ล้านล้าน เพราะฉะนั้นมันก็โตมาเยอะแล้วก็ไทยเนี่ยถ้าไม่มีท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจมันอาจจะแทบแบบไม่ได้โตเยอะขนาดนั้นนะ export เนี่ยมันโตได้มากกว่าก็จริงแต่ export เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ผลบวกของการผลิตเนี่ยมันสู่กับเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเพราะว่า export เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นบริษัทข้ามชาติสมมุติแบบบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นมาตั้งโรงงานในไทยเงี้ยฮะเขาก็ผลิตรถยนต์ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ไทยก็ได้ export รถยนต์ก็จริง
ครับ
แต่ว่า Impact เนี่ยกำไรเนี่ยมันไปสู่บริษัทญี่ปุ่นหมดมันต่างกับท่องเที่ยวเนี่ยคือโอเคแหละบางบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นต่างชาติก็จริงแต่ว่าท่องเที่ยวแบบ เรามาเที่ยวทะเลซื้ออาหารอะไรเงี้ยยังไงเนี่ยมันก็มี Impact กับเศรษฐกิจไทยด้วยอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ Impact เนี่ยของเศรษฐกิจไทยเนี่ยท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญ ประเด็นคือท่องเที่ยวเนี่ยมันโตเยอะมากจาก 15 มาเป็น 40 ล้านคน คำถามคือจาก 40 ล้านคนเนี่ยถ้าจะโตต่อไป 60 ไป 80 ล้านคนเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม ก็เลยเชิญเนี่ยฮะผู้แทนจาก AOT BDMS Data เนี่ยมาแชร์มุมมองให้ฟังกันนะฮะก็ข้อแรกก็คือข้อ 1 ก่อน ถ้าจะโตได้เนี่ยมันต้องมี infrastructure รองรับก่อน คือต่อให้มีคนอยากมาเมืองไทย แต่ถ้ามันไม่มีเครื่องบินมา หรือเครื่องบินมันลงมาแล้ว สนามบินมันไม่รองรับเนี่ยมันก็มาไม่ได้อยู่ดี
ครับ
ผมก็เลยถามคน AOT ฮะคน AOT เขาบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานของไทยเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวได้สบายมาก ปัจจุบันเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณสัก 45 ล้านคน และตอนนี้กำลังจะสร้างรันเวย์ใหม่กำลังสร้างอาคารผู้โดยสารใหม่ ซึ่งก็น่าจะรองรับผู้ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัก 60 ล้านคนในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าได้พอดี
ครับ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าหลังโควิดเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็อาจจะกลับไป 40 ล้านคน แล้วก็ปีต่อไปก็คงแบบเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบ 45 50 อะไรเงี้ยฮะก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานที่กำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะรองรับได้พอดี เพราะฉะนั้นในแง่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
ครับเดี๋ยวอุตภเปาก็กำลังจะสร้างด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเกรดดอนเมืองด้วยนะครับรู้สึก
ใช่ใช่ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การขนส่งเดินทางในประเทศเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นมากนะ ประเด็นที่2ก็คือเวลาดูท่องเที่ยวเนี่ยเราจะดูรายได้เป็นหลักใช่ไหมฮะก็คือสมมตินักท่องเที่ยวกลับเข้ามาแต่ถ้ามันไม่ได้ใช้จ่ายเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้มี impact เท่าไหร่นะ ประเด็นที่มี คนโยนมาในวงสัมมนาเมื่อวานเนี่ยก็คือว่าจริงๆการจะเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวอย่างเดียว
ครับ
แค่เพิ่มให้คนท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ยก็ Impact ก็ได้เหมือนกันละเขายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจาก 40 ล้านคนเนี่ยใช้จ่ายคนละ 10,000 บาท ใช่ไหมฮะแต่จริงๆอ่ะถ้าเราไม่จำเป็นต้องให้ท่องเที่ยว 40 ล้านคนกลายเป็น 10 ล้านคนก็ได้ให้ 40 ล้านคนเท่าเดิมเนี่ยแต่จ่าย 20,000 บาท ถ้าจ่ายได้เนี่ย Impact ก็จะเท่ากับจ่ายหมื่นเดียวแต่จาก 40 ขึ้นไป 80 ล้าน
ก็คือจำนวนเท่าเดิมแต่คุณภาพการใช้จ่ายมากขึ้น
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าแบบนี้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคนถ้ายิ่งคนเข้ามามากขึ้นเนี่ยมลภาวะเอ่ยขยะเอ่ยอะไรเงี้ยมันก็จะมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการจะเพิ่ม spending per head คือรายจ่ายต่อหัวให้เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีความสำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งก็พอดีเลยผมก็เลยถามคำถามนี้ฮะกับผู้แทนจาก BDMS ซึ่งก็เป็นหมอแอมนะฮะซึ่งถ้าเป็น นักลงทุนจาก Tisco คงจะคุ้นเคยกับหมอแอมดีแล้วเราเชิญหมอแอมมาพูดใน รายการ Tisco Exclusive Talk ตอนต้นปีที่ผ่านมานะฮะก็เล่าให้ฟังเรื่อง BDMS Wellness นะฮะเมื่อวานเขาก็ไปย้ำเรื่อง BDMS Wellness ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า เรื่อง wellness tourism เนี่ยซึ่งเป็นธีมที่ Tisco พยายาม push มาตลอดปีนี้ฮะ เขาเห็นเหมือนกันนะฮะว่านักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยมาเมืองไทยเพื่อมาใช้บริการ wellness โดยเฉพาะ คือช่วงในอดีตเนี่ยเราจะเจ็บป่วย แล้วก็เราบินมารักษาหมอในเมืองไทย
ครับ
แต่ตอนนี้คือเรายังไม่เจ็บป่วยหรอก แต่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เพื่อจะให้การเจ็บป่วยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปอีกอะไรเงี้ยเราจะมีอายุยืนยาวขึ้นอะไรเงี้ยฮะคนสนใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งหลังโควิดเนี่ยคนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้น BDMS Wellness เนี่ยเห็นคนกลุ่มนี้เข้ามามากขึ้น ซึ่งคอร์สบางทีบางคอร์สเนี่ยเวลาจะมาทำพวก preventive อะไรพวกนี้ฮะบางทีมันต้องใช้เวลาแบบอาทิตย์2อาทิตย์ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะอยู่เมืองไทยนานขึ้น เมื่อเทียบกับนักท่องเที่ยวปกติที่อาจจะมาเที่ยวกับอาทิตย์เดียวแล้วกลับเนี่ยฮะ แล้วพอมาเที่ยวเรื่อง wellness อย่างเงี้ยอยู่เมืองไทยนานขึ้น ใช้จ่ายเรื่อง wellness เนี่ยก็ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าบางทีคนพวกนี้ พอเขา concern เรื่องเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพเนี่ยเขาก็จะพักโรงแรมที่มีสปา
ครับ
หรือแบบ สะอาดดูแบบมีได้รับรองSHA อะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม เข้าใจว่าเหมือนเขามีแพ็กเกจร่วมเลยนะครับสำหรับ BDMS กับโรงแรมใช่ไหมครับเป็นแพ็กเกจว่ามาพักที่นี่แล้วมีการตรวจสุขภาพอะไรพวกนี้ด้วย
อืมอืม ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ฮะการใช้จ่าย per head เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติถ้าเทียบกับในอดีตที่แบบว่าเราก็มาเที่ยวพัทยาภูเก็ตแล้วก็พักโรงแรม2ดาว3ดาวอะไรเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยซึ่ง BDMS บอกว่าเนี่ยเทรนด์พวกนี้มันกำลังจะมาแล้วก็นัที่น่าดีใจก็คือว่าภาคเอกชนของเราเนี่ยเตรียมพร้อมและรองรับเรื่องพวกนี้และถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาส่งเสริมพวกนี้มากขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นการท่องเที่ยวที่จะบูมมากขึ้นถึงแม้นักท่องเที่ยวอาจจะแบบไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเนี่ย
ครับ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
การที่ BDMS เห็นโอกาสตรงนี้ก็แปลว่าเขาก็เริ่มรุกธุรกิจไปก่อนแล้วก็น่าจะดีกับหุ้นเขาเองด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ คือ BDMS Wellness เนี่ยเขาตั้งมาเป็นศูนย์ต่างหากเลยนะฮะแล้วก็ให้หมอแอมมาเป็น CEO ในธุรกิจนี้ฮะ ก็เห็นได้ค่อนข้างดีแล้วก็นอกจากเรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็น growth ในอนาคตแล้วเนี่ยลำพังตัวออร์แกนิกเองก็คือตัวโรงพยาบาลเองในปัจจุบันเนี่ยแต่มาสองงบก็ออกมาโอเคหลายคนทั้ง
ครับ
BDMS ทั้ง BH BH นี่แบบดีกว่าคาดเยอะมากหุ้นกระโดดขึ้นไปเลยนะฮะ
อันนั้นขึ้นไปเลย
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ perform ได้ค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องแล้วก็ผู้แทนจากภาครัฐจากฝั่ง DASTA ฮะ DASTA เนี่ยเป็นองค์กรของรัฐที่ทำเรื่องกับพวก sustainability ซึ่งอันนี้ก็ล้อไปกับ BDMS Wellness เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ย รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติซึ่งนอกจากเรื่อง wellness แล้วเนี่ยเขาก็จะมีทำหลายๆอย่างเหมือนกันที่ทำให้เราสามารถขายของเนี่ยได้มูลค่าสูงขึ้นเช่นมีทำใบ certificate ไปอบรมโรงแรมว่าโรงแรมที่ดี ปลอดภัยปลอดจากโรคปลอดจากการติดเชื้ออะไรอย่างมันต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทำให้โรงแรมนั้นพอมีใบ cert ปุ๊บเนี่ยก็สามารถขายห้องได้ที่ราคาแพงขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทั้งหลายทั้งปวงของในวงสัมมนาเมื่อวานเนี่ยมันก็ออกมาในทางเดียวกันว่าเราจะมุ่งไปแทนนอกจากเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยจะมุ่งไปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นด้วยซึ่งจริงๆเรามีสินค้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เล่าเมื่อคืนแต่จะเก็บมาเล่าในรายการนี้ก็คือว่าสมมุติเราได้ message อย่างเงี้ยหุ้นตัวไหนที่น่าซื้อเนี่ยผมว่ากลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่ม healthcare เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าน่าจะซื้อได้ถือได้แบบ3 ปี 5 ปีอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะยังได้อยู่นะโดยเฉพาะ healthcare บางทีท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะเป็น cyclical ระดับหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะผันผวนคือมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามแบบภาวะการท่องเที่ยวแต่
ครับ
healthcare เนี่ยส่วนใหญ่มันขึ้นแล้วมันไม่ค่อยลงเท่าไหร่มันจะผันผวนน้อยกว่า sector อื่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบ message เดิมที่ผมพูดเคยตอนต้นปี Exclusive Talk เรื่อง wellness healthcare wellness tourism เนี่ยฮะ วันนี้ไปสัมมนามาเมื่อวานมาอัปเดตอีกรอบเนี่ยผมก็ยังยืนยัน message เดิมว่าผมว่าตัว healthcare พวก wellness ยังดูน่าสนใจนะโดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนระยะยาว ก็ เมื่อวานยังเป็น message เดิมยังชอบหุ้น sector พวกนี้อยู่นะฮะ